สวัสดีค่ะ สวัสดีฟอร์มต้นมังคุดและก็ต้นกล้วยนะคะ สองสามวันที่ผ่านมานี้นะคะ มีข่าวอัปเดตโดยมีข่าวมาว่ามีการหารือระหว่างรัฐมนตรีของไทยกับรัฐมนตรีของจีนในเรื่องของการที่จะส่งนักศึกษาไทยนะคะ กลับไปเรียนที่จีนค่ะทำให้เนี่ยเริ่มมีความหวังว่าโอ้ยอาจจะมีความหวังเพิ่มขึ้นมาอีกนิดนึงที่เราจะได้มีโอกาสกลับไปนะคะ หลังจากเนตรกลับมาไทยตั้งแต่ มกราปี สองพันยี่สิบ ค่ะ แล้วก็ตอนนี้ก็เป็นเมษา สองพันยี่สิบเอ็ด แล้ว เท่ากับว่าเนตร หายไปปีกว่าๆแล้วค่ะที่กลับไทย แล้วก็การเรียนก็กระทบกระทบมากๆ จากหลักสูตรของเนตรนะคะ หลักสูตรของเนตรมัน สี่ ปี เนตรเพิ่งได้ไปเรียนที่จีนนะคะ แค่เทอมแรกปีหนึ่งเทอมหนึ่ง หลังจากนั้นช่วงปลายมกรามีสอบปลายภาค มีตรุษจีน ช่วงนั้นก็เลยเป็นช่วงที่เกิดโควิดเกิดขึ้นมาด้วยนะคะ โควิดเริ่มระบาดเข้ามาในเมือง เพราะฉะนั้นก็เลยตัดสินใจกลับบ้าน แล้วหลังจากกลับบ้าน ตอนนั้นไม่คิดว่าจะกลับมานานขนาดนี้ค่ะ เนี่ยกลับมาแค่แบบสะพายเป้มาแค่หนึ่งใบจริงๆ แล้วก็ช่วยน้องคนอื่นๆที่เขากำลังจะเรียนจบช่วยกันขนของกลับมานะคะนะคะ ตอนนี้ coursework เนี่ยของเน่ก็เก็บหมดแล้ว แล้วเน่เหลือแค่ thesis โดย thesis ของเน่จะเป็นการทำวิจัยในสัตว์ เน่ต้องทำการทดลองในห้องทดลองเท่านั้น ซึ่งถ้ากับตอนนี้งานวิจัยของเน่คือต้องหยุดชะงักโดยไม่มีเงื่อนไขเลยค่ะ ก็ได้แต่หวังนะคะว่าจะได้กลับไป เร็วๆ <laughs> จะได้กลับไปเรียนต่อให้จบนะคะ
วันนี้
เน่ก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยอยากจะมาทบทวนความหลังค่ะ หรือว่ามา รำลึกความรู้สึกในตอนนั้นที่ตัวเองไปผจญภัยอยู่ในเมืองจีนนะคะ ก่อนอื่นเลยเน่เรียนอยู่ที่มหาวิทยาลัยอานฮุย อยู่ใน เมืองเหอเฟยนะคะ ซึ่งเป็นเมืองหลวงของมณฑลอานฮุย เมืองนี้เพื่อนๆอาจจะไม่ค่อยคุ้นชื่อเท่าไหร่นะคะ จะห่างจากเซี่ยงไฮ้ค่ะประมาณสักสองชั่วโมงถ้าเรานั่งรถไฟความเร็วสูง ที่มีชื่อเสียงโด่งดังของเมืองนี้ก็คือภูเขาหวงชานค่ะ ที่เป็นภูเขาสลับสลับสลับซับซ้อนกันสวยมาก แต่นี่ก็ยังไม่เคยไปนะคะ <laughs> ตอนที่เน่ไปถึงนะคะ ตอนแรกเน่คิดว่าโอ๊ยอากาศต้องหนาวมากแน่ๆเลย แต่พอไปถึงเน่ไปวันที่ สามสิบ สิงหา สองพันสิบเก้า นะคะ ไปถึงอากาศก็ร้อนมาก ดันใส่เสื้อฮู้สเวตเตอร์ไปเรียบร้อย สุดท้ายคือแบบเหงื่อพลักๆเลยค่ะ แต่ถือว่าเป็นความโชคดีแล้วก็ความประทับใจมากๆเลยนะคะ ที่เน่ไปเรียนที่นี่ เพราะว่าก่อนที่เราจะไปจะมีการติดต่อกันในกลุ่มกลุ่ม ซี เอส ซี นะคะ ใน Facebook เวลาหลังจากที่ใครได้ทุนเรียบร้อยแล้ว แล้วจะเดินทางไปเรียนเด็กๆน้องๆ ทุกคนก็มักจะมา แนะนำตัวหรือว่ามาหาเพื่อนหารุ่นพี่นะคะ ในกลุ่มนี้ทำให้เนตได้เจอกับน้องนักศึกษาเก่าที่กำลังเรียนอยู่ที่นี่ ก็คือเนตไม่ได้ภาษาจีนมาก่อน ทำให้มันก็อาจจะเป็นปัญหาในการที่เราจะเดินทางไปมหาลัยวันแรกแล้วก็คนเดียวนะคะ วันที่ไปพวกเราก็เน่ก็เลยเดินทางไป flight เดียวกันกับน้อง ซึ่งเป็นน้องปอตรีแล้วก็น้องปอโทนะคะ น้องเขาก็ช่วยทุกอย่างตั้งแต่ตอนนั่งเครื่องบิน ตอน ผ่านตมช่วยกันแนะนำว่าดูว่าจะติดหรือเปล่าจะมีปัญหาหรือเปล่า แล้วก็ ตอนที่นั่งแท็กซี่นะคะ จากสนามบินไปมหาลัยค่ะ ไปถึงมหาลัยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเข้าทางหลังหลังมอค่ะ แล้วก็จะหอหอนักศึกษาต่างชาติก็จะแยกกับ หอของนักศึกษาจีนเลยค่ะ ครั้งแรกที่เนตไปเข้าหอ เขาจัดให้เนตอยู่กับน้องปอโทคนหนึ่งที่ไปด้วยกันในปีแรกเหมือนกันนะคะ ห้องก็ถือว่าโอเคเลยค่ะ มีสองตู้สองเตียงสองโต๊ะหนังสือ ห้องน้ำความปลอดภัยก็ถือว่าโอเคระดับหนึ่ง แต่หลังจากนั้นประมาณสัก สองถึงสาม วันค่ะ เน่ก็ได้ย้ายไปอยู่ในห้องเดียว เพราะว่าตามกฎระเบียบของกำหนดว่านักศึกษาปอเอกสามารถที่จะ อยู่ห้องมีสิทธิ์ที่จะอยู่ห้องคนเดียว ได้นะคะ เพราะฉะนั้นเน่ก็เลยได้ย้ายไปอยู่อีกหอนึง ซึ่งก็จะมีความสะดวกสบายความเป็นส่วนตัวมากขึ้นนะคะ นี่เป็นอาหารจีนมื้อแรกในประเทศจีนนะคะ ที่น้องพาเนตไปกินกันค่ะ ก็เป็นก๋วยเตี๋ยวหรือเมี่ยนเถียวนะคะ เป็นก๋วยเตี๋ยวเนื้อครั้งแรกรู้สึกแบบเอ้ยกินได้นะ เคยกลัวเคยกลัวอาหารจีนมาก่อนค่ะ แต่พอได้ไปกินครั้งแรกรู้สึกว่าโอเครับได้ค่ะ หลังจากนั้นน้องก็พาไปช้อปปิ้ง ซึ่งน้องบอกว่า ของอย่างหนึ่งที่ทุกคนห้ามขาดเลยและทุกคนต้องมีติดตัวไว้นะคะ ก็คือทิชชู่ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นทิชชู่แห้งทิชชู่เปียก อย่างที่ทราบกันว่าประเทศจีนอาจจะมีความลำบากนิดหน่อยในเรื่องการเข้าห้องน้ำ ฉะนั้นเรื่องนี้ก็เลยเป็นเรื่องที่สำคัญมากที่ทุกคนจะต้องซื้อไว้ อันนี้เป็นบรรยากาศในมอ บรรยากาศในมอ มอที่เนตอยู่ก็ถือว่าเป็นมหาลัยเล็กๆ มหนึ่งนะคะ แต่จะมีสองวิทยาเขตด้วยกัน วิทย์ เราจะเรียกว่ามอเก่ากับมอใหม่ แต่หอที่เราพัก หอที่เนตรพักอยู่จะเป็นอยู่ในมอเก่า เวลาไปเรียนเนตรต้องไปเรียนที่มอใหม่ค่ะ โดยทุกวันเราจะนั่งรถบัส ของมอไปนะคะ ทั้งทั้งนักศึกษาทั้งอาจารย์เลยค่ะ นั่งรถนั่งรถบัสจากมอเก่าไปมอใหม่ ซึ่งใช้เวลา เกินครึ่งชั่วโมงค่ะ แล้วก็ต้องนั่งกลับมาแบบนี้ทุกวัน ซึ่งก็ถือว่าเป็นความลำบากอย่างหนึ่งเหมือนกันสำหรับมหาลัยที่นี่นะคะ แต่อย่างหนึ่งเลยที่เน่ชอบในมหาลัยก็คือบรรยากาศความร่มรื่น เน่รู้สึกประทับใจเมืองจีนเรื่องนี้เลยค่ะ คือเรื่องต้นไม้ความร่มรื่นความสะอาดในเมืองนะ นี่คือในมุมที่เน่เคยเจอมาค่ะ เน่รู้สึกว่า เขารักษาความสะอาดดีมาก แล้วก็ต้นไม้เขียวทั่ว ทั้งในมอแล้วก็นอกมอก็จะมีสวนสาธารณะเยอะมาก อันนี้เป็นความประทับใจที่เน่ชอบอยากของจีน
จริงค่ะ ซุปเปอร์มาร์เก็ต
แล้วก็อยู่ใกล้มอมากๆค่ะ เดินไปแค่แบบไม่กี่ร้อยเมตรก็จะถึง ที่มีเยอะแล้วก็ราคาถูกก็จะเป็นพวก ผักผลไม้ค่ะ อย่างหนึ่งที่เนตรู้สึกว่าหายากมากแล้วก็ลำบากมากสำหรับเนตก็คือน้ำเย็น คนจีนชอบกินน้ำร้อนมาก แล้วก็ที่สำคัญเขากินพวกของชงตลอดเวลาเลย พวกชา พวกดอกเก๊กฮวย พวกสมุนไพรทุกอย่างเขาจะชงในน้ำร้อน ทุกคนก็จะมีขวดพกพกขวดน้ำร้อนติดตัวกันทุกคน แล้วก็ทุกตู้กดก็จะเป็นน้ำร้อน ไม่หาน้ำเย็นไม่ได้เลย แล้วก็ที่จะหาน้ำแข็งก็ไม่ได้ เนี่ยค่ะ แก้วแค่เนี้ย สองจุดห้า หยวน หรือตกสักประมาณเกือบสิบบาท ซึ่งถือว่าแพงมากๆค่ะ แล้วก็อย่างเช่นถ้าเน่ไปเวลาไปซื้อพวกชา พวกน้ำแก้ว พวกน้ำหวาน เน่ก็จะเน้นไปว่าขอน้ำแข็งเยอะๆค่ะ ขอน้ำแข็งเยอะๆ อันนี้เป็นไอติมร้านโปรดของเน่นะคะ อยู่ที่หลังมอ อร่อยและก็ถูกมาก ราคา สาม หยวน หรือประมาณ สิบ กว่าบาทเองค่ะ อันนี้เป็นวันแรกนะคะ ที่เนตรเดินทางไปมอใหม่ และก็เดินทางไปพบอาจารย์ที่ปรึกษานะคะ ตื่นเต้นมาก และอันนี้เป็นภาพหน้าห้องน้ำค่ะ ทำไมเนตถึงถ่ายหน้าห้องน้ำไว้ เพราะมันเป็นครั้งแรกที่เนตเจอด้วยตัวเอง หลังจากก่อนก่อนหน้าที่จะไปเนตก็ได้ยินกิตติศัพท์มาบ้างแล้ว แต่เป็นครั้งแรกที่เนตเจอด้วยตัวเอง แล้วก็ไม่คาดคิดว่าจะเจอเร็วขนาดนี้ และเจอในมอด้วย เราเปิดประตูเข้าไปแล้วก็พัง มีนักศึกษานั่งอยู่ทำธุระอยู่ แต่น้องเขาไม่ปิดประตูค่ะ เราแบบตกใจมาก วิ่ง แต่เขาเขาเขาไม่ตกใจเลยนะคะ มีแค่เราที่ตกใจก็เลย อันนี้เป็นภาพการสั่งอาหารครั้งแรกๆค่ะ ที่เนตสั่งแล้วก็ไม่ได้แบบที่ตัวเองจินตนาการไว้ ก็คือพูดง่ายๆว่าสั่งผิด แล้วก็ <laughs> เข้าใจผิดไปเองนะคะ ก็คือเนก็เห็นเป็นแกงเป็นกับข้าวใช่ไหมคะ เนก็ชี้ชี้ชี้ว่าเอากับข้าวอะไร สุดท้ายผ่านไปสักพักใหญ่ๆ ก็สิ่งที่เนได้ก็คืออย่างที่เห็นค่ะ เนได้ก๋วยเตี๋ยวมา แล้วก็ราดกับข้าวลงไป <laughs> ก็แอบช็อกนะคะ แต่ก็ขำดีมันก็เป็นความผิดพลาดของตัวเอง อันนี้เป็นร้านโปรดค่ะของเนตในโรงอาหารนะคะ ซึ่งเนตกินแบบนี้ทุกวันเลยค่ะ แล้วเวลาเข้าโรงอาหารเนตไม่กินร้านอื่นเลย เพราะเนตรู้สึกว่ามันเป็นร้านที่เนตกินได้ คือเลือกเราก็หยิบมานะคะ มันจะเป็นพวกลูกชิ้นนะคะ ตระกูลลูกชิ้น ตระกูลผักทั้งหลาย เราเลือกมาแล้วก็เขาก็จะเอาไปผัดผัดผัดใส่หม่าล่าอ่ะฮะ แล้วก็กินกับข้าวสวย โดยก็คิดราคาตามน้ำหนักค่ะ หลังจากเราหยิบเสร็จแล้วก็เอาไปชั่งน้ำหนัก แล้วก็คิดราคาบวกข้าวนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะตกอยู่ที่ประมาณสักสิบหยวนประมาณนี้ค่ะ ก็ไม่แพงมากนะคะ อันนี้เป็นประจำวันของเนต ตอนแรกๆเนตยังไม่มีอาลีเปย์ ทำให้เนตยังไม่สามารถที่จะสั่งของเถาเป่าได้ เนตก็เลยต้องพึ่งพาเป็นภาระให้กับน้องๆเช่นเคยนะคะ สิ่งแรกที่เนตสั่งก็คือผ้าปูที่นอน เนตจำได้เลย แล้วก็ชิ้นที่สองที่เนตสั่งก็คืออาวุธในการดำรงชีพของเนตก็คือหม้อไฟฟ้าค่ะ หม้อวันนี้นะคะ ตกสักประมาณ ไม่ถึงร้อยค่ะ ไม่ถึงร้อยบาท ประมาณสิบกว่าหยวน แต่นี่ก็ใช้ได้นานมาก ใช้ได้คุ้มมาก แล้วก็มีวันหยุดแรก ก็คือเป็นช่วงอาทิตย์แรกเสาร์อาทิตย์นะคะ น้องๆ น้องนักศึกษาเก่าพาป้าๆกับรุ่นน้องคนอื่นๆนะคะ ที่เป็นเด็กใหม่พาไปเที่ยว และที่เที่ยวสำหรับเมืองเราก็คือสวนสาธารณะค่ะ ที่แต่สวนสาธารณะของเขาก็จะใหญ่มากนะคะ แล้วก็มีทุกอย่าง และคนก็จะเยอะมาก โดยมีสวนสนุกด้วยค่ะ แต่ป้าขอสละสิทธิ์นะคะ ป้าไม่ไหวจริงๆกับสวนสนุก ป้าก็ได้แต่ยืนดูเด็กๆเล่นกัน
ภาพทั้งหมดนี้นะคะ เป็นภาพเหตุการณ์ในประมาณช่วง สอง อาทิตย์แรกค่ะ หนึ่งถึงสอง อาทิตย์แรกที่เนตรไปใช้ชีวิตอยู่ที่จีนนะคะ เพราะฉะนั้นก็ยังมีอีกเยอะแยะเลยที่เนตรรู้สึกแบบตื่นเต้นกับมัน แล้วก็ยังอยู่ในความทรงจำของเนตรแบบดีมากนะคะ ยังไงเดี๋ยวค่อยมาติดตามกันตอนหน้าต่อนะคะ บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ